กลับมาเจอทุกคนอีกแล้วนะฮะกับคลิปนี้นะฮะก็อย่างที่ผมพูดไปคราวที่แล้วครับว่าผมอยากจะเห็นความสนุกนะฮะของทุกๆคนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราพูดถึงความสนุกแล้วเนี่ยสิ่งที่เรานึกถึงคือ ปาร์ตี้ครับผม ปาร์ตี้งานนี้นะครับมันไม่ธรรมดาแน่นอนครับเพราะว่ามันจะมีความพิเศษตรงที่เราจะใส่ความสนุกของทุกๆคนเนี่ยไว้ในงานครับทำได้ไงทำได้แน่นอนครับที่สำคัญมันต้อง exclusive มากๆด้วยนะครับเพราะงานนี้เนี่ยผมเรียกมันว่า Canon Pixma Presents the Exclusive Dome Bedroom Party ครับปาร์ตี้ในห้องนอนของผมอะชื่อนี้ยาวเป็นคืบเลยนะฮะแต่รับรองความสนุกเนี่ยยาวเป็นกิโลครับผมครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวเลยครับที่ Dome จะเปิดเผยห้องที่พิเศษสุดๆของผมว่ามันเป็นยังไงฮะวิธีเข้างานครับมีสองวิธีง่ายๆครับวิธีที่หนึ่งครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับเพียงคุณซื้อ Canon Pixma Inkjet Printer เอ็ม จี Series ทุกรุ่นนะครับผมโดยเฉพาะรุ่น เอ็ม จี สามหนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับคุณได้รับสิทธิพิเศษครับในการลุ้นเพิ่มขึ้นสองสิทธิ์เพียงเท่านี้ครับพลิกข้างกล่องครับจะมี serial number อยู่ส่ง เอส เอ็ม เอส ครับพิมพ์ Pixma เว้นวรรคตามด้วย serial number นะครับชื่อนามสกุลของคุณมาที่ สี่แปดศูนย์ หกศูนย์สองหก หลังวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมรอ เอส เอ็ม เอส และคนโทรกลับได้เลยครับงานนี้ครับจำนวนจำกัดนะครับหนึ่งท่านมีสิทธิ์ชวนเพื่อนมาได้อีกหนึ่งคนนะครับห้องนอนผมคืนเข้าไปเยอะๆก็ไม่พิเศษเลยสิครับใครดูคลิปนี้แล้วเนี่ยโอ้โหรีบวิ่งตาลีตาเหลือกไปซื้อเครื่องใจเย็นครับพี่เรายังมีอีกหนึ่งวิธีฮะให้คุณได้ลุ้นกันวิธีที่สองครับสนุกกว่าวิธีแรกแน่นอนครับผมเพียงคุณซื้อปรินเตอร์ของ Canon มานะฮะเขาจะมาพร้อมซอฟต์แวร์ครับที่ใช้ชื่อว่า Fun Filter Effect ครับผมใช้ซอฟต์แวร์นี้แต่งภาพธรรมดาของคุณนี่แหละให้เป็นภาพที่สวยงามยิ่งขึ้นนะครับแล้วส่งภาพของคุณทั้งสองภาพนะครับที่เป็นภาพธรรมดาและภาพที่แต่งแล้วเนี่ยอยู่ในหัวข้อชีวิตสุดสนุกนะฮะส่งมาได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แคนนอน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับผม slash pixma be trendy ครับจากนั้นก็แค่รอรอรอนะครับว่าภาพของคุณเนี่ยได้รับการโหวตหรือเปล่าครับโหวตแล้วสามสิบภาพสามสิบคนสุดพิเศษครับที่จะได้ after party กับผมในห้องนอนของผมนี่แหละครับที่สำคัญนะครับรูปทั้งสามสิบรูปที่ชนะเนี่ยผมจะนำไปโชว์ในงานของผมด้วยครับและทั้งสามสิบท่านเนี่ยจะได้ไป after party กับผมครับส่วนคนที่โหวตนะครับไม่ต้องน้อยใจนะครับถ้าภาพที่คุณโหวตเนี่ยผ่านเข้ารอบเนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่ร่วมลุ้นเข้างานอย่างแน่นอนครับอย่าลืมนะครับทั้งสองวิธีเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่หนึ่งมิถุนาถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้แน่นอนนะครับใครที่จะรู้ว่าความสนุกมันเป็นยังไงเนี่ยก็คือคนที่ต้องดูคลิปต่อไปเท่านั้นครับวันนี้ผมลาไปก่อนพูดมายาวๆบ๊ายบาย <laughs>